อยู่แล้วครับ
บ่ ดอกบาน
อันนี้ครับ โอ้ พุ้นอะ ยายเก็บไปแล้ว เอา นี่ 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 อยู่นี่ก็ได้ ยายขวัญระวังนะนี่ ลูกค้านี่ สองสามดอก
เอ้ย บ่เห็นเลย คนบ่เคยเก็บเห็ด
พุ้นอะ
กายเสยเด้
เออ กายเด้ เหยียบเด้อ นี่ครับ กำลังออก
เออ โอ้
อันนี้ยายดาครับ ยายดา
จ้า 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 พี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นระโงกขาวครับ เพิ่งเก็บมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วนี่ อันนี้คือระโงกขาวนี่ อันนี้เอาไว้เฮ็ดเชื้อเด้นี่
นั่นล่ะ
ยายเดี๋ยวสิเอาลงเฮ็ดถังเฮ็ดเชื้อนี่ พวกบานๆ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวอันจุ่มเฮาค่อยสิเอาไปแกงกัน
แม่น
ครับ
โอ้ย
ปีหน้าออกหลายอยู่แล้วครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
หลายคือเก่า
โอ้ ตุ๊กตุ๊ก พุ่น ตุ๊ก พุ่น
พี่น้อง
อ๋อ ยายดาอยู่พุ่นนะครับ พุ่น
จ้า
ยายดาข้างหลังพุ่น
จ้า โอ้ย พุ่นล่ะ พูดดีมาเฮาบัดนี้ พุ่นล่ะ
ไปเอาอยู่พุ่นพร้อมพุ่นน่ะ เดี๋ยวเอาเป็นนาไปก่อนครับ ยายมาเอานำกันก่อน ทางพี้ก่อน <laughs> มาเอาทางพี้ก่อน มาเอานำกันก่อน มา มา มาทางพี้ก่อน มันค่อยเป็นทางไป มันสิบ่ได้นั่น ผมสิบ่ได้ถ่ายไปหยังดอก มันสิถ่ายบ่นั่นกัน มา มา มาพี้ก่อน ห่วย ค่อย กะซั่นมันสิบ่ได้ถ่าย เออ มันก็เลยเป็นหมู่กัน มัน โอ้ เราถ่าย เราอันมาอันตัดให้ผมจนแล้วแล้วตอนนี้ คนสวนตัดแล้วพอดีครับ บ่เอาครับ บ่เอา บอกเพิ่น เพิ่นรู้จักครับ เพิ่นตัดให้เลย ได้ดอกหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
อันนี้บ่เอาดอกครับเจ้านี่ โอ้ เดี๋ยวครับ มาครับ มาครับ คนสวนตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดให้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นไข่บ่ตุ๊ก โอ้ มีไข่ด้วยครับ มื้ออื่นน่าจะได้อยู่ดอกครับ โอ้ ไข่หลายอยู่ต้น สองสามอัน ครับ อัน คนสวนเพิ่นหัวตะตัดแล้ว เมื่อกี้วังน่าจะวังเว้นนี่ครับ โอ้ เบิ่งเด้อ ยายระวังเหยียบนั่นครับนี่ แม่นบ่นี่ มื้ออื่นเดี๋ยวผมสินั่น
เออ มื้ออื่น
มื้ออื่นค่อยเก็บอันถ้าเป็นไข่น่ะ เฮาเก็บแต่ตัวพ่น เก็บเลยครับ ยายจันเก็บนั่น
นั่นสิกินมัน
พูดอ่ะ พูดอ่ะ ไข่กำลังพ่น
ดอกกัน ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง
ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ระวังเหยียบนะครับ <laughs> ยายฟอด ยายฟอด เหยียบเด้อ ระวังเด้อ ครับ เดตา เดตา ไปพุ่น ไปพุ่น ระวังเหยียบ ระวังเด้อ เหยียบกับเราเนี่ย สองดอกครับยายนี่ หนึ่ง สอง สามพุ่นต้น ถ้าบ่ตัดอันนี้ออกนี่ห่วย แฮงนั่น นี่เบี้ยมาปลูกวังมื้อวานนี่ครับ กับโตโน่
โตโน่มาปลูก
โอ้ อันนี้ก็มี พูดอ่ะ
โอ้ย ม่วน
ยังว่าอัน ไต่ยามมื้อแลงกับตุ๊กกับม่วนคือกันเด้
เออ
<laughs> กินฮอดยายว่ายามมื้อแลงพากันมาบ่
ยามมื้อแลงก็ยังได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นไปเก็บแต่ยามมื้อเช้า เฮามาเก็บยามมื้อแลงพร้อม เอาแม่เฮ้ย
เพิ่นเก็บมื้อเช้านี่สิบ่ทันบานคัก
บ่ บ่ บ่บาน ตั้งใจปล่อยให้มันบานอยู่แล้ว เพราะว่าสิเอาเฮ็ดเชื้อ
เอาเชื้อ
ครับ แม่น แต่ว่าอันผู้เพิ่นอยากได้ไปขายเพิ่นก็โทรสั่งอยู่ มันหังบ่อันนั้น ปาเฮาไปโน่นบัดนี้ หมดแล้วติ ระวังเหยียบกันเท่ากันละ <laughs> หมดแล้ว มื้ออื่นเดี๋ยวผมมาเก็บดอกกันซุมมันบ่นั่น แม่น โอเคครับ มื้ออื่น มื้ออื่น ต่อเนื่อง กำลังจุ่มๆ น้อยๆ กำลังโผล่จากดิน
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นบ่นี่
มีดอิโต้บ่ แม่น <laughs> ยายก็พากันวางมีด
วางไว้แล้วมัน
ไว้กับหม่อง เพิ่นตัดงาเด้ ลิงาให้ เดี๋ยวเอามาไว้นำบักโจกทีก็ได้ นี่เด้ ผมกำลังสิปลูกต่อ ห้วยอ้อมครับ